คลิปนี้นุ๊กก็จะมาสอนน้องๆประกอบอุปกรณ์สำหรับการดำน้ำแบบ liveaboard กันก่อนอื่นนะคะ ลองเปิดแท้งดูปึ๊บ เปิดแล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็ประกอบ BCD เข้าไปก่อนนะ เอาลงมานะคะ ประมาณ 1 ฝ่ามือจากตัวไหล่แท้งเสร็จแล้วเราก็ ล็อก นะคะตัวชุด BCD เท่ากับตัวแท้งก็เอาตัวสาย secondary strap คล้องไว้ที่คอแท้งด้วยนะ เพื่อป้องกันถ้ากรณีตัว main strap ของ BCD เนี่ยมันหลวมนะ BCD ก็จะไม่หลุดออกจากตัวแท้งนะคะ เพราะว่าตัว secondary strap เนี่ยมันเกี่ยวอยู่นะ ล็อกแล้วเนี่ยเราก็ดูด้วยว่าตรงจุดที่อากาศออกมา มันอยู่ตรงกลางของ BCD นะว่าเวลาเราประกอบ regulator แล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ทำให้ชุดเราเบี้ยวนะ เราก็เอาตัว regulator primary กับ secondary ก็อยู่ซ้ายมือเราขวามือแจ็คเก็ตนะ ก็หมุนคลายเกลียวนิดนึงนะคะคลายเกลียวแล้วก็ประกอบเข้ากับหัวแท้งนะคะใช้3นิ้วหมุนนะคะ พอหมุน เข้าเกลียวแล้วก็พอตึงมือก็หยุดค่ะไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าถ้าแน่นมากเกินไปเนี่ยเวลาเราคลายเกลียวออกเนี่ยมันจะยากลองขยับที่ first stage ดูนะคะ ให้มันพอขยับได้นะคะเราก็จะต่อสาย low pressure inflator หรือว่า LPI ตัวนี้นะคะเข้ากับตัว BCD วิธีการนะคะให้ใช้ข้อนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ดึงอันนี้ลงมานะคะ แล้วก็ ดันมันเข้าไปให้มันลงล็อกนะคะ คลิก บางทีเนี่ยมันอาจจะเข้าล็อกยากก็หมุนนิดนึงนะคะ เพื่อหาเกลียวแล้วก็ล็อกให้เจอ อันนี้มันล็อกกันแล้วนะคะ ไม่ต้องไปบิดหมุนเหมือนสกรูนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บสายนะคะ ให้เรียบร้อยหน่อยนึงนี้เราก็จะมาลองเช็คอุปกรณ์กัน แต่ก่อนที่จะเปิดเนี่ยเนื่องจากอากาศจะอยู่ที่ประมาณ 200 บาร์แล้วณปัจจุบันเนี่ยอากาศเราอยู่ที่ 1 บาร์มันมีความแตกต่างกันมากเราก็จะไม่เอา pressure gauge ขึ้นมาถือแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บนะคะบางทีเนี่ยpressure gauge มันแตกแล้วมันเข้าหน้าเราได้ เราก็ให้เอา pressure gauge เนี่ยนะคะคว่ำไว้หรือว่าจะเอาใส่กระเป๋าก็ได้นะเนื่องจากอากาศมันแตกต่างกันเยอะ ตอนที่เราเปิดเนี่ยนุกก็จะใช้วิธีการกดปุ่ม inflator ในขณะที่เปิดนับ 1 2 3เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทออกมาทำให้ไม่ไปอัด O-ring ตรงนี้ 1 2 3 โอเคแล้วนะคะ เราก็หมุนวาล์วไปเรื่อยๆนะจนสุดเลย เสร็จแล้วก็หมุนกลับมาครึ่งข้อมือขณะที่เป็นการ test ตัว inflator ภายในตัวด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าแจ็คเก็ตเราพองแล้วแปลว่า inflator เราทำงานดีนะเราก็ลองกด deflate ดูนะคะ ก็ทำงานตามปกตินะคะ เป็นการเช็คแจ็คเก็ตไปในตัวนะคะ inflate deflate ทีนี้เราจะลองเช็ค dump valve ดูโดยการ oral inflate ก่อน เสร็จแล้วก็ลองเช็ค dump valve ที่หัวไหล่ดูว่ามันใช้งานได้ นะคะ เพราะว่ากรณีฉุกเฉินถ้าเราลอยขึ้นอย่างรวดเร็วเราก็สามารถดึงตรงนี้เพื่อที่จะเอาลมออกจากแจ็คเก็ตเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเราชุบที่ผิวน้ำนะคะ ก็ dump valve จะมี 2 จุดมีที่หัวไหล่นะคะ แล้วก็ด้านหลังทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ สามารถเช็คได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ นุกเช็ค dump valve ตัวแรกไปแล้วนี้จะมาเช็คตัวที่2โอเค ก็ทำงานทั้ง 2 ตัวนี้เราก็จะมาเช็ค ตัว regulator ว่าเราหายใจได้คล่องไหมนะคะ อันแรกนะคะเราก็จะมาเช็ค primary air source หายใจเข้าออก 3 ทีดูว่ามันติดขัดไหม ระหว่างนี้เราก็ดู pressure gauge ไปด้วยก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็มาเช็คตัว alternative air source นะคะ โอเค work เราก็จะเก็บตัว alternative air source เข้ากับช่องของ Mares นะคะ ก็จะมีจุดเก็บอยู่ตรงนี้นะ ประมาณ 1 ฝ่ามือแบบเอาตรงด้านนี้นะคะ ใส่ในกระเป๋าช่องที่เก็บ octopus นะคะ mouthpiece ลงข้างล่าง เพราะว่าเวลากระโดดน้ำเนี่ย มันจะได้ไม่ free flow ขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็ดูอากาศสิ อากาศมีเท่าไหร่ ปกติเนี่ยอากาศที่เขาอัดให้ในแท้งจะอยู่ที่ประมาณ 200 บาร์นะคะ บวกลบไม่เกิน 20 บาร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอากาศของคุณต่ำกว่า 180 ให้บอกพนักงานนะคะ ให้ช่วยอัดอากาศให้คุณใหม่ โอเค เพราะฉะนั้นอุปกรณ์นี้เช็คเรียบร้อยนะคะ ใครหลายๆคนที่ไม่ได้ดำน้ำมานานดูคลิปนี้แล้วก็จะทำให้รื้อฟื้น skill การประกอบอุปกรณ์ได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ชอบช่วยแชร์ ช่วยไลค์ ช่วย Subscribe ช่องครูนุ๊ก Official กันด้วยนะคะ